สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ มีเปิดกลุ่มใหม่ไหม คนละครึ่งเฟสห้ามาแน่เพราะแบบนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า โครงการเพิ่มกำลังซื้อมาแน่ บัตรคนจน บัตรประชาชนนะฮะ วันนี้ครับ สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า นะครับผมก็เป็นวันหยุดนะฮะสุดสัปดาห์นะฮะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันสบายๆแล้วกันสำหรับความคืบหน้าของโครงการที่จะเกิดขึ้นนะครับ นับจากนี้ไปนะครับ จบเทศกาลสงกรานต์แล้ว เปิดมาทำงานปกตินะครับ ก็มาลุ้นโครงการกันต่อครับสำหรับม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ มีคำถามจากหลายๆท่านนะครับ มาสอบถามกันมากเลยว่า จะมีการเปิดกลุ่มใหม่เพิ่มหรือเปล่านะครับ กลุ่มใหม่ในที่นี้ก็คือเปิดให้เงินเพิ่มอีกนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มล่าสุดก็คือตอนนี้ที่ผ่านมาก็คือมีกลุ่มคนทำงานกลางคืนเพิ่งสิ้นสุดการจ่ายเงินนะครับ การให้เงินเนี่ยเยียวยาไปเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ เมษาก็สิ้นเดือนมีนานะฮะ จะเปิดกลุ่มใหม่หรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับเดี๋ยวต้องดูสถานการณ์หลังจากกลับมาจากสงกรานต์หลายท่านกลับมาจากสงกรานต์ดูว่าตัวเลขของการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ จะขึ้นเยอะไหมถ้าขึ้นเยอะเดี๋ยวต้องดูกันว่าจะมีมาตรการเยียวยาปิดล็อกดาวน์ที่จังหวัดไหนหรือเปล่านะครับ จังหวัดนั้นหรืออาชีพต่างๆนั้นอาจจะมีการได้กลุ่มใหม่เพิ่มครับ แล้วก็คนละครึ่งเฟสห้านะครับผมคาดว่ามาแน่นอนนะครับ เพราะว่า ประเทศเรานะครับ หลังจากที่เรา จะเข้าสู่การเปิดประเทศนะครับ คนละครึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องมีต่อแน่นอน เพราะว่าเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศของเรานะครับ เนื่องจากตอนนี้เรายังต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะฮะ ดังนั้นโอกาสมาเนี่ยมีสูงมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าจะมาวันไหนเร็วแค่ไหน ผมมีทำคลิปหนึ่งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ พูดถึงว่าคนละครึ่งเฟสสี่เนี่ยต้องเกิดอะไรนะครับ ถึงจะมีคนละครึ่งเฟสห้า หลังวิดีโอนี้มีคำตอบให้ครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกห้า นะฮะ จะเปิดลงทะเบียนนะครับ กลางปีนี้ รายละเอียดเนี่ยผมมีทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ ก็ถ้าคุณอยากจะดูรายละเอียดนะครับ ศึกษาไว้ล่วงหน้าว่าคุณจะมีโอกาสได้ไหม เดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้เลยนะครับ แต่คาดการณ์ก็จะเริ่มเดือนกลางปีนะครับ เดือนเจ็ด เดือนแปด อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อก็คือมีโอกาสมาแน่ทั้งกลุ่มบัตรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยและกลุ่มบัตรประชาชนนะครับ มีโอกาสมาแน่นอน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะครับ เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนละครึ่ง คนชั้นกลาง ชั้น ชั้น ช่วยชั้นล่างครับผมก็ของสังคมเนี่ยของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมและบัตรประชาชนก็จะ มีเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นสบายใจได้ครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อมีโอกาสมาอย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็คือข้อมูลครับที่นำมาฝากกันนะครับ 16 เมษายน สองห้าหกห้า ติดตามกันต่อครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าแน่นอนในการประชุมครม.ที่จะถึงขึ้นมีมีขึ้นในสัปดาห์ต่อไปนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับ เพราะว่าตอนนี้ทิศทางติดตามดูว่าผลของการเที่ยวสงกรานต์แต่ละท่านนะครับ กลับมามีคนติดโควิดเยอะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับถ้ามีเยอะมากก็ต้องดูว่าจะมีการประกาศล็อกดาวน์เพื่อมีถ้ามีล็อกดาวน์เนี่ย ให้รู้เลยนะครับ โครงการใหม่จะมาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม